สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับวันนี้ผมมีรถสวยๆนะครับราคาประหยัดมาฝากกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับ Honda Jazz 1.5V ปี 2009 นะครับคันนี้ราคาเพียง 259,000 บาทนะครับกับเลขไมล์เพียง 103,000 นะครับถือว่าน้อยนะครับกับปี 2009 วิ่งไปได้ 130,000 นะครับปีหนึ่งแล้วเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งประมาณ 10,000 โลเท่านั้นนะครับแต่ว่าสภาพนะครับของตัว Jazz คันนี้นะครับสภาพยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับดูด้านหน้านะครับ กันชนหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับ มีตัว ตะข่ายรังผึ้งนะครับผมพร้อมตัวโลโก้ตัวแบรนด์นะครับอยู่ตรงกลางนะครับชุดไฟหน้าใสๆสวยๆเลยนะครับ โคมเดิมนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวกระโปรงนะครับเปลี่ยนสันตัวรถนะครับเห็นเด่นชัดนะครับผม สำหรับตัวล้อนะครับยังได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบ 15 นะครับ ดัดด้วยตัวยางกูดเยียร์นะครับยางจะได้เป็นปี 2020 ไปนะครับสภาพดอกยางนะครับลึกๆเหลือนะครับ ด้านขอบด้านแก้มขอบชิดๆไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านแก้มข้างเรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ติดฟิล์มนะครับแล้วก็คิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ 259,000 นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะ ผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับต่อเดือนนะครับผ่อนเบาๆนะครับ ใครหารถราคาประหยัดนะครับไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ด้านในของเขานะครับมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะนะครับตะเข็บเดินหน้าต่างๆนะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับกับราคาที่เสียไป 259,000 บาทนะครับ พวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับนะไม่ลอกไม่ร่อนนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ กระจกปรับไฟฟ้าภายในได้เลยนะครับมีที่วางแก้ว1จุดนะครับ ด้านในนะครับตัวเครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะครับ แอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับเป็นแอร์แบบ manual นะครับหมุนมือนะครับทนๆนะครับแอร์เย็นๆนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับนี่ด้านล่างมีช่อง USB นะครับแล้วก็ power outlet 1จุดนะครับ มีเก๊เก็บของด้านหน้า1จุดนะครับแผงคอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับแดชบอร์ดด้านบนนะครับสีไม่ซีดไม่จางนะครับนี่ นะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับหัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่เคยขยับหรือว่าโดนเครื่องมือช่างนะครับถอดไปทำสีหรือว่าเอาไปซ่อมแซมใดๆนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ซีลเดิมๆนะครับตรงประตูนะครับ เม็ดอาร์ตคมคมชัดทุกจุดนะครับ ตัวสติกเกอร์นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็ยังคงแนบสนิทนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ การันตีรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์มานะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะตึงๆแน่นๆนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆสมบูรณ์นะครับนี่ ครับสวยๆเลยข้างในใหม่ ๆ เลยนะครับ เพดานสะอาดสะอ้านนะครับนะมี ร่องรอยนะครับ การสักยันต์มานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะครับคันนี้ก็มีการเก็บสภาพแล้วก็มีการปรับสภาพมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยว ก่อนรถปล่อยเดี๋ยวเรามีการเช็คนะครับ พวกน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเบรกต่างๆนะครับ ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปรับสภาพล้างทำความสะอาดก่อนปล่อยให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ ผมดูแล้วนะสวยอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับอยู่บ้านตัวรถ นะครับ สนใจคันนี้นะครับ ผมมองได้เลยว่าต้องรีบนะ ราคานี้นานๆมาที 259,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 นะครับ หรือว่า จะซื้อสดก็ดีนะครับนะ ด้านหลังโลโก้ตัวทุกตัวนะครับ อักษรนะครับมาครบนะครับ ไฟเบรกสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยจากรอยร้าวนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ไฟเบรกรุ่นที่ 3 ก็มีมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเข้ามาดูนะครับ ในส่วนของ ด้านในนะครับ นี่นะครับ มีถาดรองนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ โครงสร้างรถบอดี้เดิมๆนะครับเป็นอาร์ตคมคมชัดทุกจุดนะครับ หัวน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับ หรือว่าถูกเครื่องมือช่างใดๆนะครับการแยกแกะเก่านะครับ ครับผมทุกส่วนนะครับสมบูรณ์นะครับ สภาพสวยๆเลยคันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ใครหารถราคาประหยัดกันนะครับผม เป็นอาร์ตกลมคมชัดรถโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะครับ การันตีนะครับเพชรยนต์ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ตัวล้อยางอะไหล่นะครับ แม่แรง เครื่องมือต่างๆ อยู่ครบนะครับ รอยซีลซิลิโคนนะครับ ผมยังอยู่นะครับ ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการตัดต่อตัวถังมานะครับนี่หรือว่า มีการชนหนักด้านท้ายนะครับ ที่ว่าต้องเอาไปทำสีนะครับ รอยซีลยังอยู่นะครับนะถ้าเกิดมี สีพ่นทับนะครับไอ้สันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับ ว่าคันนั้นอาจจะไปโดนท้ายมาหรือเปล่านะครับ คันนี้นะครับเท่าที่เช็คให้ดูนะครับนี่ให้พี่ๆทุกคนนะครับ ได้ดูพร้อมกันเลยนะครับนะ ซีลเดิมนะครับเมนอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับตัว Honda Jazz นะครับ ตอนนี้หายากมากๆนะครับ นานๆมาทีนะครับกับ Jazz นะครับ ได้รุ่น 1.5V นะครับ ปี 2009 ไมล์เพียง 130,000นะครับ สำหรับคันนี้ก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนี่มาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ สติกเกอร์ตัวรถนะครับ ที่ติดมาจากโรงงานครับ ก็ยังคงแนบสนิทนะครับ สำหรับในส่วนของจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับนะถ้าเกิดรถที่โดน ขันออกไปนะครับพวกจุด mark สีแต้มสีนะครับอาจจะมีการลอกนะครับพวกนี้ก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ซึ่งตรงนี้การันตีได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่ารถไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอนนะครับ หัวน็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยขยับหรือว่าโดนถอดขันไปซ่อมแซมบำรุงใดๆนะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับนี่นะครับสภาพสวยๆนะครับ มีสครับเพจมาให้นะครับ ซอกหลืบเดิมๆนะครับ จุด mark สีแต้มสีนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่เคยขยับหรือว่าโดนแกะออกไปนะครับ คันนี้ก็ สวยๆเลยนะครับ นะ สนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับบอยเพชรยนต์นะครับ 083-131-8826 นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับ อยู่ที่บ้านก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะถ้าดูรถคันนี้นะครับ ในคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับ สามารถจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมล็อกรถคันนี้ไว้ให้ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ที่บ้านได้เลยนะครับนะไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนห้องเครื่องกันต่อนะครับ สภาพห้องเครื่องก็ยังกริบๆเลยนะครับแห้งๆนะครับนี่สะอาดรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ไม่มีนะครับนี่สำหรับตัวเครื่องยนต์ก็เป็นเบนซินขนาด 1.5 ลิตร ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เดี๋ยวครับให้ดูได้เลยนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ จุด mark สีแต้มสีต่างๆนะจากทางโรงงานนะครับ ก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ เป็นอาร์ตตรงเบ้าโช้คนะครับคมๆชัดทุกจุดนะครับ หัวน็อตด้านแก้มด้านในนะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับนะครับ ตรงฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ หัวน็อตคมๆทุกจุดนะครับ เป็นอาร์ตคมๆชัดนะครับ จุดแปะสติกเกอร์นะครับ แล้วก็บกต่างๆครับแนบสนิทนะครับ เม็ดอาร์ตคมๆชัดทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ ด้านแก้มไม่เคยขยับนะครับ ตัวคานด้านหน้าตรงๆสวยๆนะครับ รถด้านหน้าโหสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ นะคันนี้นะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ครับ ใครสนใจรถคันนี้เนี่ยดูนี้คลิปนี้จบเนี่ยตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมถ่ายให้ดูทุกจุดเลยนะครับสำหรับตัว Honda Jazz นะครับคันนี้ 1.5 รุ่น V ปี 2009 นะครับ ราคา 259,000 บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผ่อนเบาๆนะครับ เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากการรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ